สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
วันนี้รายการของเราเนี่ยนำเสนอรถปิกอัพคันใหม่ล่าสุดของตลาดเมืองไทย
All New Mitsubishi Triton
generation ที่ หก แล้วก็รถคันนี้เนี่ยเขาเปิดตัวเขาเรียกว่าเอ่อ
ครับ
World Premiere
อูพรีเมียร์
คือที่แรกครั้งแรกของโลกที่ประเทศไทยนะครับที่
ครับ ยิ่งใหญ่อลังการมาก
ใช่ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติเซริกิติ์เมื่อเอ่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็เดือนนี้ในช่วงนี้เราก็ได้มาสัมผัสกับรถคันนี้นะครับ
ครับ วันนี้เราเดินทางนะครับทดสอบที่สระบุรีนะครับค่ายอดิศร
ครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ค่ายอดิศรนะครับ
ใช่
ด้านหลังของเราจะเป็น track ในการขับขี่
เฉพาะกิจแบบ dirt road ทางฝุ่นนะครับ ไม่ใช่ออฟโรดนะ dirt road นะครับเพื่อลองฟังก์ชันสมรรถนะต่างๆของตัวรถคันนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
เราเดินทางจากที่นนทบุรีมาพี่นก
ใช่ครับ
แล้วก็
ที่โรงแรมที่นนทบุรีแล้วก็เข้าสู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับ
รับประทานกาแฟกันแล้วก็เดินทางมาที่นี่นะครับ ซึ่งทำให้เราได้สัมผัสกับรูปแบบของการเดินทางทั้งทาง on-road นะครับ
On road
ทางแคบนะครับทางในเมืองนะครับ
ใช่
แล้วก็มาที่ทาง dirt road ตรงนี้
ปิดท้ายนะครับ
ใช่ครับ สำหรับ product ที่เราขับเนี่ยจะเป็น Mitsubishi Triton ใหม่ ซึ่งเป็น generation ที่ หก ที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นตัว
ครับ ตัวท็อปของรุ่นขับสองยกสูง รุ่น Ultra Plus
ใช่ครับ
สี่ประตู สี่ประตูราคา
สี่ประตูนะครับ
หนึ่งล้านสองหมื่นเจ็ดพัน
เจ็ดพัน
บาท
นะครับ
นะครับ
แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยเขาเป็นขนาด สองจุดสี่ ลิตร
ครับ
ไมเวกแต่เครื่องยนต์เนี่ยของรถคันนี้เนี่ยที่เปิดตัวเนี่ยเขาจะมีสาม
ครับ
stage ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่า
แรงม้าหนึ่งร้อยแปดสิบสี่
ครับ
แรงม้า แล้วก็ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับเพียงแต่
ครับ ช่วงเนี้ยช่วงเนี้ย
ช่วงที่เปิดตัวช่วงแรกณ ปัจจุบันนี้เนี่ยเขามีเฉพาะเครื่องยนต์
ครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับแล้วก็
ใช่แล้ว
สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะครับ
แรงบิดนะครับ
นั่นแหละนะครับ แล้วก็ทั้งหมด แปด รุ่นย่อยก็คือเริ่มต้นที่รุ่นเริ่มต้นเนี่ยคือจะเป็น
ครับ
ตอนเดียวนะครับ
หัวเดี่ยว
หัวเดียวตอนเดียวขับเคลื่อนสี่ล้อ
ขับเคลื่อนสี่ล้อทั้งเกียร์ธรรมดา แล้วก็เกียร์อัตโนมัติเกียร์ธรรมดา
ครับ
ราคาเริ่มต้นก็ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ครับผม
ตีสักเจ็ดแสน
ใช่ครับจนมาถึงตัวนี้ซึ่งเป็น ไม่ใช่รุ่นท็อปเป็นรุ่นรองท็อปของในการเปิดตัวทั้งหมด แปด รุ่นราคาสูงสุดนะครับคือราคาอย่างที่คุณพีบอกคือหนึ่งล้าน
ใช่ สองหมื่นเจ็ดพันบาท
สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับแต่รุ่นท็อปเนี่ยเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ
ใช่ double cab เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้น เกียร์ออโต้จะไม่มา
ครับราคารุ่นท็อปที่เปิดตัวในตอนนี้ราคาหนึ่งล้าน
ครับ
หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ถูกกว่าตัวนี้เพราะว่าเป็นเกียร์ธรรมดา
ถูกกว่าถูกกว่านี้
แล้วอย่างนี้นะไอ้ตัวเครื่องยนต์เอ่อสองร้อยสี่ แรงม้ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าจะมาเมื่อไหร่ล่ะ
คือเรื่องอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเนี่ยผมยังไม่ confirm แต่ว่าสองร้อยสี่แรงม้าเนี่ยครับมาต้นปีแน่นอนครับอาจจะอยู่ในรุ่นที่เป็นอ่ารุ่นพิเศษ
อ่าฮะ
Athlete หรือว่ารุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ
ครับ ครับผม
นะครับ
สำหรับการเดินทางในวันนี้รูปแบบการเดินทาง รูปแบบการทดสอบเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังเป็นช่วงๆกันไปครับคุณผู้ชมครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปทดลองขับกับสนามแบบ dirt road นะครับเรามารีวิวรอบคันกับ All New Mitsubishi Triton ในรุ่น Double Cab ขับเคลื่อนสองล้อยกสูง Ultra Plus ก่อนหน้านี้นะครับเรายังไม่เคยรีวิวใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่าวันเปิดตัวเนี่ยคนเยอะมาก
ด้านหน้าเนี่ยเอาภาพรวมของด้านหน้าบางคนบอกเอ่อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ
อ่า นานาจิตัง
หลายหลายหลายที่คืออย่างนี้ความสวยเนี่ยมันแล้วแต่คนไงสำหรับผมเนี่ยผมถือว่าโอเคนะ
ครับ
แล้วก็มีความดุดันคืออย่างนี้เราต้องมองว่ามิตซูบิชิเนี่ยเขาต้องหาที่อยู่ของเขานะครับจะให้ดุดันแบบฟอร์ด
ครับ ก็
ก็มันก็ไปซับซ้ำกับฟอร์ดไปทับลายฟอร์ดนะครับจะให้เอ่อดูสวยงามขนาดไหนเขาก็ต้องออกมาประมาณนี้อาจจะออกดูกลางๆหน่อยนะครับ
ใช่ใช่ character ไปทับลายกัน ครับ
แต่ในเรื่องของเอ่อการใช้วัสดุต่างๆ
อ่า
เรื่องของการตกแต่งต่างๆ ผมถือว่าโอเค
คอนเซ็ปต์เขายังเป็น Dynamic Shield อยู่นะอย่างเหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะปรับรูปทรงให้มันดูรู้สึกว่าทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ
อ่าฮะครับ อ่าฮะ ไฟหน้า
อ่า
ชุดไฟหน้าทั้ง
ชุดบนก่อนนะชุดบนนี่คือ Daytime นะครับ
ครับผม
ไฟหน้าจริงๆอยู่ตรงนี้เป็นโปรเจคเตอร์
เป็นโปรเจคเตอร์
โปรเจคเตอร์
แอล อี ดีแต่ไม่ได้
ใช่ใช่
Full แอล อี ดี
ไม่เต็มระบบไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่
ครับผมแล้วข้างล่างล่ะ
นะครับ ไฟตัดหมอกอันนี้ให้ แอล อี ดี มาแล้ว
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ตัวนี้ที่บอกเป็น Dynamic Shield อ่ะ
อ่าฮะ
ผมว่ามันเสริมให้ด้านหน้ามันดูมีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับไม่งั้นมันจะดูแบบดูแบบดุอย่างเดียวเลยอ่ะผมว่ามันเป็นเทรนด์แบบนี้หน้าใหญ่
ครับผม หน้าใหญ่ๆ ข้างล่างเป็นยังไงบ้างก็มี ตรงนี้ก็จะเป็น
เซนเซอร์
เซ็นเซอร์นะครับ
สี่จุด
หน้าสี่หลังสี่นะครับแล้วก็มีช่องตรงนี้ซึ่ง
ใช่ใช่ อันนี้คือมันคือ block up นะพี่
อนาคตอนาคตได้ใช้
อนาคตใช่
ตอนนี้ยังไม่ต้องใช้นะครับ
ใช่
มีด้วยความที่เขามีกล้องรอบคันเขาจะมีหน้า
อ่า
ด้านหน้าด้านท้ายแล้วก็ที่
ด้านข้าง
ด้านข้างที่กระจกมองข้างนะครับ
นะครับผมชอบตรงนี้กรอบของกระจังหน้าเนี่ย
อ่าฮะ
มันเป็นดำแบบเกล็ดๆนะพี่นกไม่ใช่ไม่ใช่แบบดำเงาหรืออะไรนะ
ครับ
จะมีเห็นป่ะสอง layer
ครับ
สองสีเลยอันนี้คือสีดำธรรมดา
ครับ
ด้านบนเนี่ยดำเงาแล้วก็มีเกล็ดด้วย
ครับก็เป็นสองสอง layer
ใช่ใช่ใช่
โลโก้เด่นมากเด่นมากครับโลโก้มิตซูบิชิเด่นมาก
ใช่
แล้วก็คำว่ามิตซูบิชิก็เด่นมาก
ภาพรวมความเปลี่ยนแปลงเขาเนี่ยดูดีขึ้น
อ่าโดยเฉพาะคันนี้ที่เป็น
นะครับแล้ว มันเป็นรุ่นที่เสริมอ c เซสซอรี่เข้าไปพี่นก
อ่าฮะ ครับ
นอกจากด้านหน้าจะมีกล้องแล้วนะ
อ่าฮะ
นี่ที่กระจกมองลงหน้าก็มีกล้องด้วยกล้องนี้ไม่ใช่กล้องแบบเก็บภาพอะไรไม่ใช่นะมันคือกล้องของระบบ
ครับ
เอ ดี เอ เอส
อ่าฮะ
หรือว่าทาง Mitsubishi ก็เรียกว่า Diamond Sense
ใช่ครับ
อ่า เอ ดี เอ เอส มีอะไรบ้างพี่
ก็มีเตือนการชนด้านหน้าไฟฉุกเฉินอัตโนมัติแต่ว่าเอ่อเรื่องของ
อ่าให้มาแล้วนะ ใช่
lane keeping
เตือนออกนอกเลนอะไรพวกนี้ไม่มีแต่ว่ามี
ไม่มี
อาร์ ซี ดี เอ
ครับ
เตือนสายตาขณะถอยหลังมีมาให้มี
ใช่
blind spot มาให้ก็ถือว่าเป็นเป็น option ที่ผมว่าควรจะมีอ่ะ
ให้รวมๆก็คือ ระบบความปลอดภัยให้มากึ่ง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 ๆนะครับพอมองขึ้นไปแหม่เสาอากาศ
นี่แหละพูดไปเต็มปากจริงๆ
พอมอง
ขัดใจขัดใจนิดนึง
คือตอนนี้คู่แข่งเขาเป็น shark fin กัน
ใช่ใช่
เกือบหมดแล้วนะครับ พอเป็นอย่างนี้มาดูดั้งเดิมไป
แล้วอย่าลืมว่านี่คือรุ่นท็อปของขับของยกสูงนะ
ครับผม
นะครับโอเค
นะอื่นๆ พอมาดูด้านข้างมีไงเป็นยังไงบ้างพี่
อ่าด้านข้างถ้าเป็นรุ่น standard มาตรฐานนะครับอันนี้คือรุ่นที่เขามีการแต่งโชว์กับชุดอ
ครับ
c เซสซอรี่ของ Mitsubishi
ครับ
นะครับก็เสริมความบึกบึนเสริมความแกร่งให้กับตัวรถได้ดีขึ้นนะครับเนี่ยเนี่ยนะอ่าเนี่ยนะครับ
มี over fender เสริมเข้ามานะครับ ก็ดูดุดีนะแล้วก็ตัวตัวยางตัวล้อล่ะ
นะ คือถ้าแต่งอย่างเงี้ยผมมองนะต้องใส่ยางยาง all terrain มันจะดูแบบดูดุกว่านะครับนี่มัน
อ่า อ่า
high terrain ไง
ครับ
ครับอ่ะล้อแม็กเนี่ยนะครับดีไซน์ใหม่เนาะก็ดู match กับตัวรถได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับเป็นสีดำเทาอะนะเป็นล้อแม็กขนาด
ครับ
สิบแปด นิ้ว ซึ่งใหญ่กว่ารุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ธรรมดา สิบเจ็ด นิ้ว
ทำไมงั้นน่ะ
เขาบอกว่าอย่างนี้ผมถาม engineer เขาบอกว่าเป็นเรื่องการตลาดนะเพื่อให้สู้กับคู่แข่งได้นะครับโดยเลือกใช้แม็กขนาด
ครับ ครับ
สิบแปด นิ้วนั่นเองนะครับอ่ายางก็เป็นยาง
อ่าครับผม
Bridgestone Dueler นะครับก็เป็นยางที่ใช้กับรถรถพวก
ครับ
พี พี วี หรือว่ารถกระบะแบบนี้นะครับ
ครับ
ขนาด สองหกห้า หกสิบก็
ล้อแม็กก็ดูสวยดีนะแล้วก็เป็นแบบ
อ่า
หกรูน็อต
ระบบเบรกก็เป็นดิสเบรกพร้อมกับครีบระบายความร้อนนะครับช่วงล่างนะครับด้านหน้าอิสระ
ครับ ครับ
ปีนกสองชั้น coil spring พร้อมกับเบรกกันโคลงด้วยโช้คอัพเมื่อเทียบกับคู่แข่งเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเขาใหญ่ขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์
เทียบกับคู่แข่งนะ
ใช่เทียบคู่แข่ง
คือเทียบกับคู่แข่งเขาใหญ่ขึ้น
ใช่สิบสี่
ใหญ่กว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมคู่แข่งก็
ใช่
หลายรายนะครับขณะที่ในส่วนของ ตรงนี้
อ่าเป็นโครเมียม
กล้องด้านข้าง
ของเอ ดัส นะครับแล้วก็เนี่ยมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในตัว นะครับอ่าเนี่ยมีผู้ที่ให้เวทอากาศเนี่ยของแต่งนะของแต่ง
บันไดข้างล่ะ
อันนี้มีให้อยู่แล้ว
เป็นมาตรฐาน
นะครับอันนี้ดีนะมีนกกันลื่นได้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับแต่ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่ล้นออกมาเยอะนะ
ครับไม่ไม่เลยตัวรถเนี่ยถูกกฎหมายนะถูกกฎหมายอย่างนี้ถูกกฎหมาย
ใช่ใช่ มามือจับประตูก็โครเมียมนะครับมีเซ็นเซอร์
ครับ
Smart Entry มาให้ด้วย
อ๋อเมื่อกี้ที่บอกว่าเบรกเนี่ยข้างหน้าเป็นดิสหลังดำยังไม่ใช่ดิสสี่ล้ออันนี้ก็ชุดแต่งนะ
ใช่ เวโรบาของแต่งอ่านะครับถ้าถ้าใครสนใจจะแต่งแบบนี้ก็สามารถไปดูที่ที่โชว์รูมได้เขามีให้นะครับเป็นทางเลือก
ไม่น่าจะไม่ไม่น่าจะเจรจายากนะคุยราคาดีๆ
เมื่อกี้พี่นกพูดถึงระบบเบรกใช่ไหมล้อหลังเป็นดรัมเบรกนะครับแต่ว่าโช้คอัพเนี่ยเขาก็พัฒนาใหม่เหมือนกัน
ครับ
ใหญ่กว่าคู่แข่ง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทำงานร่วมกับแหนบแผ่นซ้อน
ด้านท้ายอ่ะตรงนี้
เหมือนเหมือนใครอะ
ในแง่ของ การผลิตเนี่ยทุกวันนี้เราต้องยอมรับว่ามิตซูบิชิกับนิสสันเนี่ยเขามีการแลกเปลี่ยน
แชร์มีการแชร์บางอย่างเนาะ
เนื่องจากว่าอัมเบล่าอัมเบล่าของเขาคือ head office ของเขาที่ต่างประเทศเขาเป็นบริษัทเดียวกันนะครับแล้วก็แยกเป็นนาวาร่าแยกเป็นมิตซูบิชิกับนิสสันนะครับดังนั้นหลายๆส่วนเขาอาจเขาอาจจะแชร์กันนะครับ
อ่า แชร์แพลตฟอร์มกันแชร์อะไรกันนะนะครับแล้วก็นี่มีกล้องด้านท้าย
ครับ
อ่านะครับอันนี้ปรับมุมมองได้ด้วยนะ
ครับ
ค่อนข้างชัดทีเดียวคมมากอันนี้
ก็อย่างที่เราบอกนะคือคมมากจริงๆคือต้องบอกว่าคมที่สุดในกลุ่มของรถปิกอัพในทุกวันนี้นะครับมีอะไรบ้าง
ใช่ อ่า
clean ดีเซล
นี่มีเซ็นเซอร์ให้พี่นกสี่จุดใช่ไหม
ข้างหน้าสี่ข้างหลังสี่นะครับก็
อ่าขอเปิดฝาท้ายหน่อยเป็นยังไงมีไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี ไม่ด้วย
ครับ
นะครับ อ่า โอ้โหพี่
คืออย่างนี้ พอบอกโอ้โห
อืม
ผมนึกออกแล้วว่าเรื่องอะไร รถในปิกอัพเนี่ยหลาย ๆ รุ่นที่เขาจะมี torsion bar เล็ก
ใช่ใช่
torsion bar คือจะมีเหล็กตรงนี้ทำให้การมันง่าย
เหมือนหน่วง อ่า
แล้วก็เบา
เบามือเวลามาลงเนี่ยมันจะ soft ลง
แต่พอพอไม่มีเนี่ยมันหนักขึ้นนะครับ
ไม่คือผมมองอย่างนี้พี่นกผมมองว่า อะไรที่เป็นรุ่นท็อปอ่ะก็ควรจะ
ใส่มา
ใส่เข้ามานะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมจากภายนอกแล้วก็เข้ามาที่ภายในของ Mitsubishi Triton ใหม่นะครับ
ครับ
คือต้องบอกว่าหลาย ๆ จุดที่พอเข้ามารู้สึกว่า เขาออกแบบได้ดีไซน์ได้โอเคมากๆนะครับ
ครับ
ในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ เรื่องของรูปลักษณ์ต่างๆนะครับแล้วก็การใช้โทนสีเป็นไงล่ะ
อ่า ครับ ก็เน้นความเข้มนะสีเทาดำ
ครับ ครับ
นะครับก็บางจุดเนี่ยพวกด้านหน้าของแดชบอร์ดเนี่ยก็มีการตกแต่งด้วยพลาสติกสีเงินนะครับก็ที่บริเวณ
อ่าฮะ
กรอบแอร์
ครับ
นะครับทั้งหมดเลยนะครับ
หลาย ๆ จุดนะที่พวงมาลัยก็ใช้มีวัสดุสีเงิน
ใช่ ใช่ใช่ที่แผงประตูก็คือมือจับเนี่ย
เนี่ย
ฐานเกียร์เนี่ยเห็นไหมก็มีการ เดินเส้นเดินขอบด้วยสีเงิน
ก็ถือว่าสวยงามนะเพียงแต่
ครับ
ต้องมีติติบ้าง มีชมก็ต้องมีติกันหลาย
ครับ
ๆ จุดที่ผมรู้สึกว่าใช้วัสดุที่ดูไม่ค่อยแพงมากมากนักนะครับ
ครับ
ไล่ไปทีละจุดอย่างพวงมาลัยเนี่ย เมื่อกี้ลองขับมาเนี่ย สักระยะจะรู้สึกระคายมือ ผมไม่ได้เป็นคนที่มือบอบบาง
พี่เป็นผู้ดีเปล่า
มือผมไม่ได้บอบบาง แต่รู้สึกว่าเออมันระคายมือถ้าเป็นหนังเอ่อก็จะช่วยได้นะครับนั่นจุดที่หนึ่งที่รู้สึกนะครับ
ครับ
รวมถึง
แผ่นบังแดด
กระจก กระจกมองเอ่อบังแดดเนี่ยที่บังแดดเนี่ยนะมีกระจกสองข้างนะแต่ก็ไม่มีไฟ
นะครับ อ่า อ่า อ๋อไม่มีไฟให้นี่นะครับ
ไม่มีไฟนะครับมีกระจกสองข้างก็ยังดีที่ให้มาสองข้างนะครับแต่ไม่มีไฟตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะครับ
อืม อืม นะ
นี่ตัวกระจกส่องหลัง
หลังตรงกลางเนี่ยนะครับ
เป็นตัดแสงแบบ
แมนนวล
แมนนวลนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าระดับ
โอสคูลมากเลยอ่ะ
ระดับนี้เนี่ยราคาอย่างนี้ก็ถ้าเป็นตัดแสงอัตโนมัติก็ดีนะครับ
ครับ
นอกจากนี้ในส่วนของ
อ่า นี่
วัสดุต่างๆนะครับ
เห็นไหมแดชบอร์ดเนี่ยคือจะบอกว่ายังเป็น
เป็น
hard อยู่พี่นก
เอ่อเป็นส่วนใหญ่หลาย ๆ จุดที่เป็น เอ บี เอส ขึ้นรูปเป็นพลาสติกขึ้นรูป
แต่ว่าเขาก็มีนี่นะมี texture เป็นการกัดลายพี่นกเขาบอกว่าเนี่ยก็เพิ่ม ลูกเล่นความน่าสนใจจับแล้วมันไม่เรียบแบบดูแบบไม่ใช่ดู low อะเหตุผลที่ใช้พลาสติกในสัดส่วนที่เยอะกว่าการบุนุ่มเนี่ยนะเพราะว่าหนึ่งคือเขาให้เหตุผลว่านะประเทศไทยเป็นเมืองร้อนนะครับแล้วก็คนไทยซื้อรถเนี่ยหนึ่งคันเนี่ยใช้นาน
อ่าใช่เป็น soft touch
เก้าถึงสิบ ปี
ครับ
จอดตากแดดเดี๋ยวก็ถ้าเป็นหนังหุ้มอะไรเงี้ยมันก็อาจจะพองอาจจะอะไรอย่างงี้ไงนั่นเหตุผลของเขานะแต่แต่ในความเป็นจริงผมว่า
อ่า
ถ้าเรื่องราคามันก็มองในเรื่องของของสิ่งที่ควรจะได้ไง ถูกไหมพี่นกอ่า
นั่นแหละก็อันนั้นเป็นเหตุผลทางทาง engineer นะครับส่วนเหตุผลของเราในฐานะที่มองแทนผู้บริโภคเรารู้สึกว่าเออบางจุดก็น่าจะเสริมเข้ามานะครับ
ครับ user อ่ะเออ ใช่ ใช่
ในจุดที่น่าสนใจหลาย ๆ จุดก็โอเคอย่างเอ่อเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ เรื่องของการออปชันต่างๆการชาร์จแบตที่สามารถ
option มีมาให้ใช่ไหม มี wireless charge มาให้
ชาร์จได้ทั้ง มีทั้ง wireless charger นะครับ มี ยู เอส บี เอ่อทั้ง C ทั้ง
ยู เอสบี ซี
ยู เอส บี ธรรมดาเนี่ยก็ให้มาแล้วก็ถึง outlet ต่างๆนะครับ
Wallet ใช่แต่เบรกมือเนี่ยยังเป็นแบบดึงอยู่นะ นะครับอ่า
แหม
เขาเรียกว่าเน้นความบึกบึน
นั่นแหละนะครับบางคนก็บอกชอบเป็นเบรกมือที่เท้าหรือว่าเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้า
<laughs> ใช่แอร์ก็เป็นเรียกว่าอิสระแยกซ้ายขวามาให้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนี่นี่นี่อันนี้
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นที่ผมชอบนะคือเรื่องของระบบปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารนั่งนั่งหลังเนี่ยก็จะมี
ครับ
blower ตรงนี้ครับเป็นการดูดความเย็นจากด้านหน้า
อ่า
ซึ่งบางคนบอกเฮ้ยไม่เย็นเหรอเย็นนะครับคือมันจะดูดผ่านตรงนี้แล้วก็ไป
ใช่
สำหรับป้อนผู้โดยสารด้านหลังก็โอเคนะ
เพิ่มความเย็นทั่วถึง
ครับผม
ทั้งห้องโดยสารนะครับเพราะว่าเขาไม่มีตู้แอร์ตรงนี้อ่า
นั่นแหละ ก็พื้นที่เก็บของตรงกลางที่คอนโซลกลางก็ ก็ใหญ่ดีนะครับ
นะครับ
มีนี่ไหมมีที่เก็บทิชชู่ไม่มีไม่ไม่ใช่
อ่า ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ใช่
Xpander
ไอ้ Fender Fender Cross นะครับ
อ่า ผมถามมาที่เบาะนิดนึงพี่นก
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องชมนะให้ชมเพราะว่าหนึ่งคืออ่าเบาะเขาเนี่ยก็ดีไซน์ใหม่เลยแล้วก็ผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับพนักพิงเนี่ยมี
ครับ ครับ
lumbar support มาให้ด้วย
อ่าฮะ
เออโอเคนะในในคลาสเดียวกันนี่มีนะพี่นกแล้วก็ฝั่งผู้ขับเนี่ยปรับได้ถึงแปดทิศทางด้วยระบบไฟฟ้า
อ่า ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าเนี่ยเนี่ยพอชมเนี่ยแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ให้ให้ฝั่งเดียวพอให้ฝั่งนี่คือภายในแล้วก็มีอ่ะตรงนี้ตรง
โอเคโอเค จอ
จอ
มัลติมีเดีย
มัลติมีเดียตรงกลางเนี่ยเป็นขนาดสิบนิ้วนะครับ
กี่นิ้วพี่นก ขับสี่ที่เป็นเป็นเกียร์ธรรมดา
อ่า
เล็กกว่าไหมจอ
เป็นเก้านิ้ว
แล้วคันนี้ตัวท็อปขับสองยกสูง เป็นสิบนิ้วนะครับเป็นจอ
สิบนิ้ว
touch screen ค่อนข้างไวทีเดียวแล้วก็ตัวอักษรภาพเนี่ย
ครับ คมกริบ
คมกริบ
คมกริบนะครับก็
รองรับ Apple CarPlay ได้
ครับ Android Auto ได้แล้วก็เป็นแบบเอ่อไว Wi-Fi นะไม่ต้องไม่ต้องเสียบสายนะครับ
Android Auto ได้ Wi-Fi อ่านะครับ แล้วก็จอตัวนี้ยังเป็นจอที่แสดงภาพเวลาที่เราใช้กล้องรอบคัน
อ่าฮะ
นะครับก็ถือว่าภาพค่อนข้างคมทีเดียวเป็นสามมิติด้วยพี่นกเห็นปะ
ใช่ครับ
มองจากมุมบนได้
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ เขามี navigator มาให้นะในรุ่นท็อป
ก็แสดงว่ามีการ์ดมี
ใช่
มีการ์ดอยู่ในรถนะครับ
ใช่ครับระบบความปลอดภัยเนี่ยที่เราพูดถึงนอกเมื่อกี้นะครับก็มีหลายส่วนโดนตัดออกไปนะในรุ่นขับสองยกสูงอย่าง
อ่าฮะ
เอ วาย ซี เนี่ยที่มีอยู่ในตัว Xpander Cross อะ
ครับ
นะครับคันนี้ไม่มีนะ ไม่มีมาให้มี
ก็จะต้องไปมีในตัวขับสี่
ใช่
ใช่ไหมครับเอ
แล้ว
วาย ซี Active Yaw Control
แล้วก็ไม่มีระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันพี่นก
Hill Descent Control หรือเอช
ไม่มีมาให้
ดี ซี ไม่มีนะครับผมก็ต้องไปอยู่ที่ตัวนั้นที่ตัวบนนะครับตัวขับขับสี่นะครับ
ใช่ใช่ ครับ อ่า
อื่นๆอ่ะไป
เรานั่งลำบากนะ โอเคโอเค
นะครับเนี่ยให้กล้องเอ่อมองตามนี้เลย
ครับ
มานั่งด้านหลังนะจากด้านหน้ามานั่งด้านหลัง
นะครับ ไฮไลท์เลยก็คือพื้นที่โดยสารที่กว้างที่สุดในคลาส
อ่าฮะกว้างที่สุดในคลาสเลยนะก็
น่านะครับ ใช่
นี่ผมตัวใหญ่กว่าพี่พีเยอะนะนั่งนั่งได้สบายเมื่อกี้ผมผมก็ปรับในตำแหน่งปกตินะ
เหลือเยอะไหมเห็นไหมเห็นไหม นะครับ
อ่าแล้วก็ที่เท้าแขนตรงกลาง
เออโอเคนะมีมาให้ถือว่าโอเคเลย
มาให้นะครับ
แล้วก็ไม่เพลที่ผมเคยพูดประจำไม่เพล
แต่ว่ามัน
มันมันต่ำไปนิดนึง
มันต่ำไปนิดนึงแต่ก็โอเคละมีที่ไว้แก้วไว้ได้พอเล็กไปนิดนะ
อ่าพนักพิงปรับไม่ได้ตายตัวนะ
อ่าแล้วก็มี
อ่านะครับ
มีเบาะรองศีรษะสามที่นะครับ
โอเคโอเคเลยมือจับมีมาให้ ทุกตำแหน่ง
ครับ
นะครับ ลงมาที่ด้านล่างที่นกนิดนึงที่ตัวผมมองไม่เห็นถอดแว่นมีพอร์ต
ครับ
ยู เอส บี มาให้นะหนึ่งช่องเหมือนกันแล้วก็ ยู เอส บี ซี หนึ่งช่อง
ครับเอา
Power Outlet หนึ่งช่อง
หนึ่งช่องนะครับด้านข้างมีที่ไว้แก้วน้ำไว้ขวดน้ำนะครับขนาดใหญ่ได้นะครับ
นี่ นี่พี่นกชอบอันนี้ เห็นไหมอันเนี้ยรถรุ่นใหม่หลายรุ่นมีแบบนี้หมดเลยก็คือตัวเก็บสมาร์ทโฟนที่ ด้านหลังของเบาะคู่หน้า
อันนี้ตรงนี้เนี่ยรณรงค์ให้รถทุกคันมีนะทุกคนตอนนี้ถือมือถือหมด
ครับ แต่ว่าฝั่งผู้ขับไม่มีนะมีเฉพาะในฝั่งผู้โดยสารเท่านั้น
ก็ทำไปเฮ้อะทีหลังอ่ะ
ใช่ โอเคโอเค
<laughs> ทำไปเฮ้อะ แล้วก็ด้านบนสามารถปรับ
ไฟเก่งเหรอ
ไฟเก๋งได้นะครับแล้วก็ปรับ
อ่าแรงพัดลม
ความ แรงของพัดลมตรง blower นี้ตรงนี้ได้แยกต่างหากนะครับก็โอเคนะ
อ่า อ่า
นะครับเอาล่ะก็ภายในภายนอกประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันที่
ประมาณนี้
track ในส่วนของทางฝุ่นนะครับแล้วก็
โอเค
มาพูดกันถึงบทสรุปของรถคันนี้นะครับคุณผู้ชม
ครับ ไป เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ได้เวลามาทดลองขับขี่นะครับกับ All New Mitsubishi Triton นะครับในรุ่นขับสองยกสูงสี่ประตูนะครับรุ่นท็อป Ultra Plus นะครับรุ่นนี้เป็นขับเคลื่อนสองล้อนะนะครับแล้วก็มีการตัดออปชันที่เรียกว่า เอ วาย ซี ออกไปนะครับหรือว่าระบบควบคุมความเร็วขณะเข้าโค้งนะครับก็ไม่มีในรุ่นนี้นะนะครับจะมีเฉพาะรุ่นที่เป็นขับสี่เท่านั้นนะครับที่สำคัญเลยพวงมาลัยนะครับก็เป็นแบบ rack and pinion ที่ใช้น้ำมันในการควบคุมนะครับไม่ใช่พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แล้วก็ระบบช่วงล่างครับ ด้านหน้าก็เป็นอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมกับ coil spring แล้วก็เหล็กกันโคลงนะครับด้านหลังเป็นแหนบแผ่นซ้อนช็อคอัพนะครับโช้คอัพก็เนี่ยนะครับมีการพัฒนาให้ใหญ่ขึ้นกว่าคู่แข่งนะครับด้านหน้าเนี่ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้านหลังใหญ่ขึ้นกว่าคู่แข่งถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวจะลองว่า feeling เป็นยังไงตอบโจทย์มากน้อยแค่ไหนนะครับพอโช้คเนี่ยเป็นแบบ โดยตัวโช้คเนี่ยเป็นทั้งน้ำโดยตัวโช้คนะครับเป็นแบบน้ำมันและแก๊สผสมกัน นะครับก็ ดูซิว่าการตอบสนอง ที่เจอแรงกระแทกจากพื้นผิวนะครับรวมถึงการ control รถเนี่ยการควบคุมรถให้อยู่ในเส้นทางที่เราขับไปเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ รอสักครู่ครับตอนนี้กำลัง รอสักครู่ครับตอนนี้กำลังรอสัญญาณจากเจ้าที่ staff นะครับว่าให้เราออกไปสู่ station ต่างๆได้นะครับ ซึ่งดูจากสายตานะครับ station แรกเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการใช้กล้องรอบคันนะครับซึ่งกล้องเขาเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างชัดมากนะครับชัดมาก แต่ว่าจะทำงานที่ความเร็วไม่เกินสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อ่านะครับไปไป นะครับ ขับสองครับยังสามารถควบคุมรถได้ดีนะครับกับความเร็วประมาณหกสิบเนี่ยในทางที่เป็นลื่นๆทางฝุ่นแบบนี้นะครับถือว่าขับขี่ได้ค่อนข้างมั่นใจทีเดียวนะครับโอเค เริ่มที่ station แรกครับกล้อง รอบคันนะครับ โอเค นะครับ โอเคครับ นี่ภาพชัดจริงๆด้วยนะครับบางทีเราขึ้นเนินสูงอย่างเงี้ยนะครับเราไม่สามารถมองเห็นมุมด้านหน้าได้เลยนะครับต้องใช้กล้องตัวนี้เป็นตัวช่วยนะครับ ก็ถือว่าให้ความปลอดภัยกับผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างมากทีเดียวนะครับ อันนี้ เราในเรื่องของระบบช่วงล่างนะครับ โอเค ถึงแม้ว่าจะไม่มี เอ วาย ซี นะครับแต่ว่าการทำงานของ ช่วงล่างและโช้คเนี่ยถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีนะนะครับ มันเหมือนจะควบคุมรถไม่ได้แต่ว่าก็ควบคุมได้นะนะครับ เนี่ยมีอาการสลิปเล็กๆครับ พวงมาลัยนะครับแม้ว่าจะเป็น rack and pinion ที่ใช้น้ำมันนะแต่ผมว่าค่อนข้างคมอยู่นะ นะครับค่อนข้างจะ control ได้ง่ายนะครับ ถือว่านิ่งเลย นะครับ ความเร็วผมใช้ประมาณห้าสิบกับทางฝุ่นนะครับแล้วก็เป็นเหมือนหินลอยนะครับมันก็จะมีอาการลื่นๆหน่อย ครับ ท้ายออกนิดๆครับให้พอสนุกนะครับเนื่องด้วยว่าคันนี้เป็นขับสองนะครับมันก็จะอาจจะไม่ไม่ได้เกาะเหมือนกับขับสี่นะครับ พวงมาลัยผมถือว่า ดีนะ control ได้ง่ายครับพวงมาลัย แล้วก็โช้คเนี่ยผมว่าทำงานได้ กับทางฝุ่นเนี่ยโช้คนี่ถือว่านิ่งเลยนะถือว่าเนียนเลย นะครับ แล้วก็รถมีอาการโยนตัวค่อนข้างน้อยนะครับเวลาที่เราใช้ความเร็วในโค้งเนี่ยผมถือว่า ทำได้ดีนะครับ นะครับออกโค้งมานะครับแล้วเติมต่อเนี่ย ถือว่าทำได้ค่อนข้างเยี่ยมทีเดียวครับ ก็ เรียบร้อยไปแล้วครับกับการทดลองขับขี่นะครับ All New Mitsubishi Triton นะครับในรุ่นขับสองยกสูงสี่ประตูนะครับ Ultra Plus รุ่นท็อปนะ นะครับ เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังอีกทีนึงว่า ขับแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับ โอเค เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ได้เวลามาพูดถึงบทสรุปกับการทดสอบนะครับ All New Mitsubishi Triton ใหม่นะพี่นกวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็เราได้ขับทั้งเส้นทาง on-road นะครับเอ่อแล้วก็เส้นทาง
ครับ เดินรถ
ทาง dirt นะครับแล้วก็เป็นทางฝุ่นนะฮะ
ครับ
คือโดยภาพรวมของรถคันนี้เนี่ยมันมีหลาย ๆ จุดให้ได้พูดถึงนะครับเพราะเราจริง
อ่า
ๆ เราก็พูดกันมาตลอดทั้งเทปแล้วนะเพียงแต่ว่าในบทสรุปของคันนี้เนี่ยในเรื่องของอ่ะเราต้องคุยเรื่องของอะไรบ้าง
ครับ ดีไซน์ภายนอก
ดีไซน์ภายนอกภายในนะครับแล้วก็เรื่องของเอ่อ
ครับ การขับขี่
การขับขี่เรื่องของฟังก์ชันต่าง
ขุมพลังอะนะ
ๆ อะไรเงี้ยภายนอกต้องบอกว่าในมุมของพี่นะ
ครับ ครับ
ภาพรวมของเขาเนี่ย
ครับ
อย่างที่บอกก็คือเปลี่ยนไปเปลี่ยนโฉมใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็มีความ
ครับ
ผมถือว่ามีความสวยแล้วก็มีความดุดันประมาณหนึ่งนะแต่เขาต้องหาที่อยู่ของเขาดังนั้น
อ่า
การวางตำแหน่งของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการเป็นรถที่ดุดันเหมือนฟอร์ดนะครับไม่ได้ต้องการเป็นรถที่ญี่ปุ่นจ๋าเหมือน
ครับ
อีซูซุหรือว่าโตโยต้านะครับดังนั้นเขาก็ต้องมีจุดของเขาคือจุดกึ่งกลางก็คือมีทั้งความดุและความความหวานความสวยสวยสวยงามนะครับนั่นแหละเป็นภาพรวมของภาพลักษณ์ของรูปลักษณ์ภายนอกของ
ครับ ครับ
Mitsubishi Triton คันนี้
อ่าส่วนผมนะก็มีบทสรุปที่ไปนิทางเดียวพี่นก
ครับ
นะครับก็คือจะบอกว่าโหดสุดดุสุดก็ไม่ใช่
ใช่ใช่
จะแบบอ่อนแอน แบบดูแบบ soft ๆก็ไม่ใช่กลางๆแต่ว่าสิ่งที่ได้แน่ๆคือความใหม่
อ่า
นะคือมิติที่ดูสวยงามมากขึ้นเส้นสายที่ดูดูทันสมัยขึ้นอย่างนี้ดีกว่านะครับ
ครับ ก็ภายในเนี่ยเขาก็มีการออกแบบที่ยังก็ยังเป็นอยู่ในระดับ
ยัง
หรูหราผสมกับความ ถือว่า
ความพรีเมียม
ความพรีเมียมนะครับไม่ได้แบบดู
อ่า
tough ดูดุดันเหมือนเหมือนรถอเมริกันหรือว่า
ครับ
หวานสวยหรูมากมายเหมือนกับรถญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเขาก็อยู่ตรงกลางๆคือเป็นการผสมผสานกันซึ่งผมก็ถือว่าก็เป็นความลงตัวนะจะบอกว่าไม่ดีหรือดีเลิศหรูอะไรก็ไม่ใช่แต่เป็นการเป็นสไตล์ของเขาเป็นสไตล์ของมิตซูบิชิในการออกแบบ
ครับ อ่า ใช่ อ่า ก็พยายามสร้าง character ของตัวเองนะครับ
แต่ในเรื่องของ option ต่างๆที่ผมพูดบอกว่าเขาก็เสียดายน่าเสียดายที่เขามีการกัก option บางจุดนะครับกับรถราคา
อ่า
หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่น บาทเรื่องของ
ครับ
ไฟหน้าไม่ได้ Full แอล อี ดีมี
ใช่ยังมีหลอดไส้อยู่นะ
หลอดไส้อยู่หนึ่งหลอดนะครับแล้วก็ภายในเรื่องของ อย่างบังแดดที่ พอเปิดมาเนี่ยมีกระจกนะครับสองข้างนะครับมีกระจกสองหน้าแต่ไม่มีไฟนี่ก็เสียดายน่าจะมีนะครับแล้วก็เรื่องของการปรับ
มีกระจกสองหน้าให้ ครับ
ในส่วนของกระจกสองหลังที่ต้องปรับแสงเป็นแบบแมนนวลไม่ได้อัตโนมัติต่างๆแล้วก็เบรกมือเบรกมือซึ่งยังเป็นแบบดึงขึ้นมาอยู่นะครับไม่ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับแต่
อ่า อ่าอ่า ครับ
ก็เป็นสไตล์ของเขาแหละ
อ่า
นะครับนั่นนั่นคือเรื่องของ option นะครับ
ในมุมผมอ่าช่วงต้นวิดีโอเราพูดถึงพวงมาลัยครับก็คือผิวสัมผัสมันไม่โอเค
ครับ
texture มันอาจจะหยาบนิดนึงนะครับแน่นอนว่ามันก็ส่งผลในเรื่องของการที่เราผิวเราสัมผัสนะครับ
ครับ
เราทั้งคู่ไม่ได้แบบผู้ดีมือแบบโอ้โหอ่อนไม่ใช่นะแต่ว่าพอ texture แบบนั้นเนี่ยนะครับโอเคหวังว่ามันจะช่วยในเรื่องของการลื่นแต่ว่าในมุมกลับกันมันก็อาจจะไม่ได้สบายมือ
ครับ ครับ
นะครับอีกหนึ่งที่ผมใช้ว่าชมแล้วกันก็คือในเรื่องของจอตรงกลางมัลติมีเดีย
เราชมมาตลอดว่าคมชัดมาก
อ่า ขนาดใหญ่ทำงานได้ลื่นนะครับแล้วก็เสถียรแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ ภาพคมชัด
ครับ ขณะที่เรื่องของเอ่อการขับขี่เรื่องของเครื่องยนต์ครับซึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าเนี่ยแล้วก็สี่ร้อยสามสิบนิวตันเมตรนะถามว่าโดดเด่นไหมจุดโดดเด่นของเขาคือเรื่องของความพอดี
ครับ ครับ ไม่ได้กระโชกโฮกฮาก character เขาอาจจะไปแบบ
อ่า
smooth smooth แต่ว่าไม่ได้อืด
อ่า
มีเรี่ยวแรงเยอะเหลือใช้เลย
ครับผมน่ะคือความพอดีของเรื่องของการขับขี่เรื่องของเกียร์อัตโนมัติหกสปีด
ครับ อ่า ทำงานดีมากเกียร์เนี่ย
ใช่แล้วก็พอขับมาเนี่ยเราขับมาระยะทางอยู่ประมาณสักร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับเมื่อกี้อัตราสิ้นเปลืองเป็นจุดที่เฮ้ยได้ขนาดนั้นเลย
ใช่ ไม่ได้ปั้นด้วยนะ ใช้ความเร็วปกติอ่าไม่ได้ไม่ได้สังเกตมัน
ไม่ได้ตั้งใจ
พอมาดูอ่าถึงปลายทาง สิบหก กิโลเมตรต่อลิตร ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างทำได้ประหลาดใจนะพี่นก
เมื่อกี้เราคุยกับทางทีม
engineer
ทางมิตซูบิชิเขาก็พูดถึงว่าตัว Eco Sticker เนี่ยอยู่ที่ สิบสี่จุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่เราขับมาเราเกิน
ครับ
Eco Sticker ซึ่งโดยที่ไม่ได้ตั้งใจดังนั้นต้องถือว่าเขาทำอัตราสิ้นเปลืองออกมาได้ดีกับเครื่องยนต์
อ่า ครับ
สองจุดสี่ ลิตร MIVEC ซึ่งถือว่าเออเฮ้ยเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆแต่ว่าตัวเลขออกมาดีนะครับดังนั้นถ้าคุณตั้งใจลองปั้นเนี่ยผมเชื่อว่าได้มากกว่านี้อยู่แล้วนะครับผม
ใช่ ครับ ผมเสริมนิดนึง
ครับ
ย้อนไปที่ภายใน
ครับ
ผมขอชื่นชมช่วงที่เราขับขี่
ครับ
การเก็บเสียง
ครับ
อันนี้ถือว่าทำได้ดี
อ่า
ผมเปิดออกมาเสียงเครื่องยนต์ได้ยินชัดนะแต่พอเข้าไปนั่งในห้องโดยสาร
ครับ
อันนี้ถือว่าค่อนข้าง เงียบ
ครับผม
เงียบเลย เงียบเลย ย้อนไปถามเรื่องนึงว่าในเรื่องของช่วงล่างเป็นไง
ช่วงล่างเนี่ยก็ถือว่าคือ สิ่งที่ผมตั้งโจทย์มาสองข้อตอนก่อนที่จะมาขับรถคันนี้ก็คือเรื่องของคำว่าปฏิวัติความเชื่อนะครับผมคือ
ครับ
รถปิกอัพเนี่ยมันมีคำหนึ่งที่เขาบอกว่าอย่าหาความนุ่มนวลกับรถปิกอัพ
อ่าด้วย character ของตัวมันนะ
ใช่ครับด้วย character เรื่องการใช้งานนะแต่พอเราได้ลองขับรถคันนี้เนี่ยต้องถือว่าช่วงล่างเขาออกแบบเอ่อจัดเรื่องของช่วงล่างออกมาได้ดี
ครับ เซตดีเซตดี
นุ่มนวลพอสมควรนะครับถ้าถามว่าเหมือนรถยนต์นั่งเหมือนรถเก๋งไหมไม่ใช่
ไม่งั้นมันจะมันจะเกินความเป็น character ของรถกระบะไปในเรื่องความแข็งแรงด้วยในเรื่องของการใช้งานด้วยหลายอย่างนะครับเป็นตัวแปรซึ่งอย่างที่บอกครับโช้คหน้า
อ่าใช่ครับเพราะ
ขยายใหญ่ขึ้นเมื่อเทียบกับคู่แข่ง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้านหลัง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็โช้คเนี่ยเป็น
ครับ
twin tube ก็คือ
ครับ
แก๊สกับน้ำมันทำงานร่วมกัน
ครับผม
นะครับ
ก็
ทางฝุ่นเป็นไงพี่ช่วงล่าง
ช่วงล่างก็ถือว่าเกาะถนนดีไงเออแล้วคือความเร็วที่เราใช้ก็อยู่ประมาณตามที่เขากำหนดนะหกสิบเจ็ดสิบบางช่วงอาจจะ
เออ ใช่ใช่ มีสลิปบ้างในในโค้งนะครับแต่ว่าก็
เออ ใช่ครับ
control กลับได้ ถือว่าทำงานได้ดีการเก็บแรงสะท้อนจากพื้นผิวอะ ที่เป็นเนินเป็นหลุมอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเก็บดีเก็บดีเก็บดี
ใช่ครับ ครับผมก็ล่ะเนี่ยคือทั้งหมดของ
นะครับ
Mitsubishi Triton ใหม่ในตัวของขับสองยกสูงนะครับเครื่องยนต์
ครับ
สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าแล้วก็สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรที่เราได้มาสัมผัสกันถึง
ครับ
จากกรุงเทพถึงจังหวัดสระบุรีนะครับแล้วก็สนาม
ครับ
เส้นทางอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นรถเอาบทสรุปของผมนะถือว่าเป็นรถที่ มีความสดใหม่มีองค์ประกอบต่างๆที่ลงตัวในแง่ของความพอดี
ครับกลมกล่อม
คือ กลมกล่อมคือไม่ใช่ว่าดุสุดไม่ใช่ว่า
อ่า
หน้าตาดุสุดไม่ใช่ว่าเครื่องยนต์แรงสุดนะครับแต่เขามีความพอดีนะครับนี่แหละคือ
ครับ
Mitsubishi Triton ใหม่ครับคุณผู้ชม
อ่าส่วนผมเสริมนิดนึงครับ สิ่งที่ผมชอบส่วนตัวนะก็คือดีไซน์
อ่า
ดีไซน์ด้านหน้าด้านข้างผมผมผมถือว่ามันมันผ่านในมุมของผมนะครับด้านท้ายอาจจะผมว่าจืดไปนิดนึง
ครับ
นะครับแล้วก็ feeling การขับขี่ทำได้ดีทำได้ดีแล้วก็เรื่องอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงผมชอบนะกับรถกระบะที่มี
ครับ
ที ซี สูงขนาดนี้
ครับ
ถือเยี่ยมแล้วก็ option บางตัวอย่างผมอาจจะมองว่า safety อาจจะดูน้อยไปนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องเรื่องเงื่อนไขของของทีมผู้ผลิตนะครับในเรื่องของต้นทุนต่างๆนะครับกับราคาที่บอก
ครับ
หนึ่งล้านสองหมื่นเจ็ดพัน บาทก็เป็นกระบะสี่ประตูยกสูงที่ ควรจะอยู่ใน choice สำหรับคนที่กำลังมองหารถสไตล์นี้อยู่ครับ
นี่คือบทสรุปของเราทั้งสองคนนะครับก็ฝากติดตามช่องทางสื่อสารของเราทั้งสองช่องนะครับทาง
ครับ
Autolife ที วี ทั้งทางรายการทีวีทางช่องห้าแห่งนี้นะครับแล้วก็ทางเว็บไซต์แล้วรวมถึง YouTube Autolife ที วี นะครับแล้วก็ทางคุณพีครับผม
ครับของผมก็ทุกช่องทางออนไลน์เลยครับ YouTube Facebook ไอ จี TikTok เว็บไซต์ก็สามารถติดตามกันได้นะครับนี่ตรงนี้เลย นะครับแล้วพบกันใหม่เทปหน้าครับ
ครับ